วันที่เรามาเล่นวันแรกอะไอ้ดูไว้แม่งทะเลาะใครวะที่มันเป็นชุดสีเทาอะโอเวอร์โอเวอร์เลยป่ะเรายังไม่ได้ไปขอเงินเขาเลยวันนี้สองอย่างที่จะทำคือหนึ่งเนี่ยจะไปหาแก๊งเสื้อเทาเนี่ยสองก็คือจะไปหาโนโตเลียสที่เขาไม่ได้ให้เงินเราเราจะไปแสดงความยินดีกับเขาว่าเขาชนะดูไว้เป็นไงคบยากชิบหายพาโบ
สวัสดีครับเฮียเฮีย
สวัสดีครับพี่ชายหน้าตาดีรูปร่างหล่อเหลาเหลือเกินเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โหนี่แบบว่าผมเห็นพี่แล้วแบบราศีนี่จับมากเลยอ่ะดวงเราน่าจะสมพงษ์กันมากเลยนะแบบว่ามีออร่าด้านหลังเปล่งประกายออกมาเฉิดฉายเหลือเกิน
กูมีกัญชามึงจะเอาไหม
โอ้โห เฮ้ยพี่เคิร์ดเขามีของดีด้วยวะ
เราไม่มีตังค์น้องยาแล้ว
กูมีกัญชามึงจะเอาไหม
อ๋อให้เราเอากัญชาไปขายได้เพราะว่าพี่เออว่าแต่พี่ชายพอจะมีตังค์ไหมอ่ะอนุเคราะห์สงสารเด็กตาดำๆได้ไหมพี่ดูผมสิ
จะเอาเท่าไหร่จะเอาเท่าไหร่
เฮ้ยพี่เคิร์ดพูดขนาดนี้แล้ว
อุ้ย
จะเอาเท่าไหร่
อ่ะน้องมาไปดีกว่า
พี่เอาแค่ผมแบบว่าได้ซ่อมรถได้แบบได้กินข้าวก็สักสักสามพันก็ได้สองคนคนละพันห้า
สามพันใช่ไหมขอต่อยมึงคนละสามสิบทีได้ป่ะแล้วเดี๋ยวให้สามพันแล้วเดี๋ยวกูโอนให้เลยเอาเปล่าคนละสามสิบที
น้อง
พี่เคยเอ้ยพี่เคยค่าหมอค่าหมอสี่ร้อยเองนะ
ถ้ามึงยังยืนถ้ามึงยังยืนได้อยู่กูให้เลยเออเอาเปล่า
ไอ้รับไปน้องพี่กระเพกอยู่
อ่ะอันนี้คือต่อยอย่างเดียวคือเราสวนได้ไหมพี่เคิร์ดหรือเราไม่ได้สวนเลยวะ
ไม่ได้ไม่ได้ปล่อยให้เฮียเขาต่อยดี
โอ้ยเชี่ย
ถ้าสวนกูโทรตามเพื่อนนะ
โอ้โห
โอ้ชิบหายแล้วเราขอถูกคนปะวะ
พี่เคิร์ดของจริงว่ะพี่ไม่น่าบอกผมให้ลงมาเลยชิบหายแล้ว
เองรับรับไปก่อน
ถ้าไม่เอาขึ้นรถไปถ้าไม่เอาขึ้นรถไป
ปะทูเอารับไปก่อนน้องเดี๋ยวพานอนโรงพยาบาลไปสามสิบหมัดน้องกัดฟันไว้
สามสิบหมัดใช่ไหมพี่ชายผมจะกัดฟันไว้ฮะโยโอ้โหรถพี่เขาไม่โคตรเท่เลยวะพี่เออพี่รถคอร์แบบมาเฟียแก๊งเตอร์เลยว่ะพี่
โหเปิดประทุนด้วย
โอ้ยเปิดประทุนได้ด้วยธรรมดาที่ไหน
น้องสามสิบสามสิบหมัด
ผมบอกแล้วพี่ดูเป็นคนที่มีราศีแบบจับมากๆเลยนะโอ้โหสุดยอดไปเลยอ่ะ
เอายังไงเอายังไงมาพร้อมยังเก่งหน้าเลยเก่งหน้าเลยเร็ว
พี่เคิร์ด เออ ได้ครับผมจะเก่งหน้าไว้อะไอ้ขอแถวแว่นแป๊บนึงครับ
เก่งหน้าไว้นะ
สู้ๆน้อง
นับเองนะ
โอเคครับผมหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งน้องสู้ๆโอ้โหมีล็อกรถก่อนมีล็อกรถก่อนด้วย
สอง
สองสู้ๆน้องเขาปากท้องเรา
สาม
สาม
โอ้โหสี่โอ้พี่เอากุญแจรถขวนหน้าผมปะเนี่ย
สู้ๆน้อง
ห้าหก
อุ้ย
เจ็ดแปดพี่เคิร์ดเก้าสิบ
สู้ๆน้อง
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
กัดฟันไหมน้อง
สิบห้า ห้า
อีกห้าหมัดน้อง
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดโอ้ชิบหายแล้ว
ยี่สิบแปด น้อง
ถือว่ามึงล่วงก่อนนะไม่ได้นะ
เฮีย ผมผมผมรับต่อจากน้องได้ไหมครับ
นับหนึ่งใหม่นะ
โอ้โหผมน่าจะไปไม่ได้แล้วครับ
รับต่อเหลือพันห้าได้ไหม
ไม่ได้น้องพี่กระเพกนี้
เฮ้ยตายตายก็ห้ามพูดตายก็ห้ามพูดเฮ้ย
น้องเงียบไว้น้องเงียบไว้เอางี้เฮียผม
กระเป๋ากระเป๋าเบอร์อะไร
สี่ห้าเก้าครับเฮีย โอ้โหขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากครับน้องเองไม่เจ็บฟรีแล้ว
เป็นไงเป็นไงโซเชียลเปิดมาคอนเทนต์แล้วนอนตายกลางถนนเลย <laughs> ไปโรงพยาบาลไหม
ผมอุ้มไม่ได้ครับเฮียเฮียเฮียอุ้มให้หน่อยได้ไหมครับ
โหนี่กูต้องอุ้มมันด้วยเหรอเนี่ย
ได้ครับเฮียผมมือเจ็บมันอุ้มไม่ได้จริงๆประตูน้องเองใกล้ถึงโรงพยาบาลแล้วไม่เป็นไรน้องเองไม่เจ็บฟรีแล้วน้อง
เขานอนตายอยู่ตรงนี้
เขาโดนเขาเขาโดนรถชนครับ
คุณลุงพาบอสวัสดีครับ
ครูมาเหรอ
ใช่ครับ
คิดถึงนะ
เฮียบอกมาแล้วเฮ้ย
หมอมาแล้ว
ไม่ต้องเลยลุงลุงไปกับสาวคนใหม่หนูเห็นนะ
เธอมีใจให้พี่หรือเปล่า
ไม่
ไม่ก็แยกย้าย สวัสดีครับ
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 เอ่อไม่ทราบว่าแก๊งคาเมลอนเขาอยู่ตรงไหนกันนะฮะ
แลเหลืองครับ
แลเหลืองขอบคุณนะครับ
ลุงไม่ไปเปลี่ยนเสื้อหน่อยเหรอ
ค่าเสื้อหมื่นหนึ่งออกให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
เอางั้นค่อยคุยกันก็ได้เอางั้นค่อยคุยกันก็ได้
โอเคบ๊ายบาย
ว่าไงมีอะไรกับคาเมลอนปะคะ
ลุงลุง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ้าวเฮ้ย
เฮ้ยกดผิด
ไอ้ยินไอ้เหี้ย
กดผิด
ไอ้ยินไอ้ไป
กูก็นึกไปคิมอุ้ม
กดผิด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 
ไม่แล้วแล้วไปขึ้นไปบนไหล่ครับลุงเขาทำไมน่ะเอ้า
เออ
ก็นึกว่าเองอุ้มค่ะ
แล้วจะโวยวายเพื่อเดี๋ยวตบหลังแหวน
ไม่เอา
ลงไปสิลงไป
ลุง
ลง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 ต้องทำลงต้องทำมือ เอฟ เก้า แล้วก็กด enter สองทีครับลงมันถึงจะปล่อยครับ
หัวหน้าของคาเมลอนชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเจมส์ครับ
เขามาไหมฮะวันนี้
โอ้อีกนานเลยค่ะช่วงนี้เขาบ้างาน
ช่วงนี้เขาติดครับ
อ๋อแค่อยากเจอเฉยๆครับไม่เป็นไรผมค่อยมาใหม่ก็ได้ครับ
เขาน่าจะมาแถวนี้ประมาณตีสาม
ตีสี่ครับ
ตีสี่เลยเหรอครับ
ดีดมาจากไหนไม่รู้นะ
เขาดีดอ่ะเขาบอกว่าเขาจะทำงานครบเจ็ดสิบสองชั่วโมงแล้วค่อยไปนอน
ดีดเป็นคำขยายของม้าเท่านั้นนะครับ
ถูกแล้วครับ
ถูกแล้วครับ
โอ้โหงั้นผมไปดีกว่าครับ ชิบหายดูดม้ากันแล้ว SIRI
ว่าสวัสดี คุณพา ไม่เจอตั้งนานคิดถึงจังเลย
คิดถึงจังเลยอ่ะเราขอกอดทีได้ไหมอ่ะ
ได้สิคะ
SIRI นี่ SIRI แอบนัวผู้ชายสองคนในเวลาเดียวกันอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ใช่ฉันนัวตรงไหนล่ะ
เอ่อโทษนะในนี้คือมีแฟนเธอหรือเปล่าเราลืมถามเลยเดี๋ยวงานงอก
ฉันไม่มีแฟนไม่เคยมีอ่ะกรุณากด enter เป็นการกอดทักทายเออ
จูบกดอะไรอ่ะ
จูบไม่มีมีแต่ทำท่าส่งนะคะเดี๋ยวฉันทำให้ดูนะคุณพา
ได้เลย
จุ๊บจุ๊บเป็นไง
ได้รับแล้ว
มีชีวิตชีวาไหม
ได้รับแล้ว
แล้วคุณจะทำอะไรต่อน่ะ
เราไปคาเมลอนเจ้าของเขาไม่อยู่อ่ะเราอยากเจอตัวเขามากกว่า
เขาน่าจะมาดึกดื่นมากกว่านี้น่ะตอนนี้สงสัยยังไม่ตื่น
ทีมงานบอกเขาดูดม้าอยู่เขาเลยหนีมาก่อนดีกว่า
อ๋อเขาดูดม้าอยู่ม้าเป็นเม็ดหรือเป็นตัว
เป็นตัว
ก็ถือว่าสดถ้าเป็นตัว
<laughs> ตลกว่ะถือว่าสดเหรอ
ใช่เพราะมันเป็นตัวไงยังมีชีวิตอยู่
แล้วถ้าเป็นเม็ดล่ะ
คือแบบดัดแปลงประยุกต์แล้วพวกนั้นคือแบบว่ากลั่นกรองแล้วประดิษฐ์ใหม่จากจากต้นสู่เม็ด
SIRI ดูดม้ามาเหรอเป็นอะไรเนี่ยวันเนี้ย
อารมณ์ฉันค้างคาเมื่อวานน่ะฉันหนัวกันไม่เสร็จสิ้นเมื่อวานฉันมีการศึกแย่งชิงบ้านน่ะรู้จักใช่ไหมการชิงตำแหน่งมันต้องชิงราฆ่าฟันกันเป็นเรื่องปกติ
เราไม่ชอบเลยเรื่องการตีกันน่ะชิงราคาฟันกันมันบาปกรรมนะ
แต่ว่ามันต้องทำน่ะ
เราขอพาเธอไปกินโจ๊กได้ไหม
เออ
อื้อหือ
ได้สิถ้าคุณจะพาฉันไปฉันก็พร้อมไป
ยาย่าณเดชน์ชัด
เราจะโดนกระทืบไหมอ่ะพี่คนข้างๆเนี่ยเขาจะกระทืบเราไหมพี่คนเนี้ยเขาจะกระทืบเราไหม
ใคร ไม่ค่ะเขาเป็นพี่ชายฉันน่ะเขาชื่อโมจิของดีนครสวรรค์แม่กุหลาบ
ๆนิดนึง
คนนครสวรรค์เหรอ
ครับผมแล้วแต่เพื่อนเขาคือใครอ่ะเนี่ย
เขาเขาคือพาโบน่ะหัวหน้าผู้นำ
มองข้างหน้าแม่งโคตรเท่ข้างหลังเวิร์กเลย
ตีหิ้วแก๊งตีหิ้ว
แล้ว หัวหน้าแก๊งตีหิ้ว
อ๋อตีหิ้วแก๊งตีหิ้ว
ใช่ ใช่แก๊งตีหิ้ว กรุณาอย่าหวน
สวัสดีครับผมคุณพาโบฮะ
เขาดูยิ่งใหญ่นะเป็นหัวหน้าเลยนะ
อย่าบอกนะเป็นพ่อค้าขายยา
กำลังพยายามอยู่อ่ะแต่ไม่รู้ต้องเริ่มต้นยังไง
ใช้เวลาครับคุณพาโบและนี่คุณพาโบมีลูกสมุนยังครับเนี่ย
ตัวคนเดียวครับผมชอบอยู่คนเดียวฮะรักสันโดษ
ใช่สันโดษแต่เขาแข็งแกร่งเดินไปที่ใดเขาก็พร้อมพุ่งชนเสมอ
เชื่อด้วย
ตอนนี้ก็อยากพุ่งชนมากเลยอ่ะ
เอาหมายถึงว่าพุ่งชนรถที่วิ่งอยู่กลางถนน
ไม่ชนมึงเนี่ยแหละ
จัดว่าเด็ดค่ะเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ
ในโกโปรเขาอยากให้เธอมีดบาดให้เขาฟังได้ไหมอ่ะ
โอ้โห
จริงเหรอขออนุญาตพูดตรงจากใจ
ไปนั่งฟังเลย
ถ้าทำไปหลังบ้านไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ว่า หลังบ้านนอนอยู่สบาย
เอาแบบมีชีวิตชีวาหรือไม่มีชีวิตชีวา
เอาแบบให้โกโปรสะเทือนไปเลยอ่ะเธอหยุดตบมือก่อนได้ไหมอ่ะ
โทษครับคุณพาโบ
มีดบาดระบบกำลังประมวลผล
เธอ ระวังหน่อยนมมันโดนแขน
น้องทำดี
ไม่ต้องตกใจไปนมปลอมน่ะ พร้อมหรือยัง
ทุกคนพร้อม
เออ
พี่
โอ้ย
ขอบคุณนะ SIRI ขอบคุณนะ SIRI
มันเป็นฟังก์ชันของฉันน่ะฉันสามารถประมวลผลในหมวดหมู่ได้หลายๆหมวดหมู่
SIRI เราอยากมีเงินสักห้าแสนภายในวันเดียวอ่ะ
มัน มันช่างยากเหลือเกินน่ะ เชื่อไหม SIRI ก็มียังไม่ถึงแสนเลย
งั้นทักสอง
ทำงานมาทั้งวันน่ะหมดเกลี้ยง
ขอบคุณนะ SIRI เราไม่กวนละ
อ้าวเป็นอะไรน่ะ
อุ๊ย
ๆอ้าวอ้าวชิบหาย
ไอ้เหี้ยลืมแดกข้าว
เจ้าพ่อขายยากู ตายแบบไม่น่าตาย
ขออนุญาตขับรถ
โอ้ลืมเลื่อนกล้องให้อีกแล้วอ่ะ
ตายแน่ตายแน่
ตายเขาไม่ให้พูดใช่ไหมอ่ะ
คุณโชคดีนะที่มี SIRI อยู่ ฉันกำลังขับรถตามถนนเส้นหลัก ทำไมรถคุณเบรกยางไม่ค่อยดีหรอดอกยางสะบัดสะบัด
<laughs> รถรถมันแรง
ชนไปหนึ่งเสาสวยพี่สวย
พี่ SIRI น่ารักใช่ไหมชอบ SIRI วะ
คุณหมอซอยค่อยแน่คุณหมอ คุณหมอ ซอยพี่บาแน่
โอเคครับ
อุ้ยท่านนายกท่านนายกใช่ไหมเสื้อฟ้าเนี่ยเอาเป็นหมอเหรอ
เป็นหมอ
ครับว่าไง
อ๋อแต่งตัวเหมือนนายกครับโทษทีครับถ้าคนผิดครับ
นายกเขามีอายุมากกว่านี้ไม่ใช่เหรอคุณพี่พา
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เสียงเมื่อกี้ใช่เลยนะลุงข้างบ้านฉันน่ะ
เอาว่าไงฮะมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรค่ะแล้วคิดว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นไหมอ่ะ
ก็ทำอยู่ไม่เห็นหรือไง
ก็เห็นอยู่ว่าทำนะคะมันทำแล้วมันมันก็ยังเหมือนเดิมอ่ะสรุปว่าเขาแกล้งทำหรือว่าเขา
SIRI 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 พอเถอะพอเถอะ ขอให้ SIRI พอก่อน
ไม่หันนะหมอไม่หันด้วยนะ
หมอเต็มแล้วหมอ ขอบพระครับ
ขอบพระคุณ
คุณไปค่ะคุณพี่พาแห่งแก๊งตีหิ้วผู้ทรงพลัง
แก๊งแก๊งอะไรนะ
แก๊งอะไรนะ
ตีหิ้ว
โอ้โห
แก๊งนี้น่ากลัวจริง
ๆมีบรรยากาศฝนตกรถติดช่วยฉัน
วัดเป้า SIRI วัดเป้า SIRI
ก็มาดิก็มาดิวัดเปล่ามาดิมาดิก็มาดิ
จะหมุนหมุน รถแรง SIRI
ใช่อารมณ์มันพาไปนิดหน่อยน่ะแบบว่ามีคนมาวัดอะไรวัดเปล่าแบบนี้อารมณ์ฉันมันพุ่งพล่าน
สวัสดีจ้า ยืนเต้นอะไรอยู่คนเดียวเนี่ย
อ๋อกำลังยืนเต้นหล่อพี่พาน่ะ
เราไปเล่าเรื่องเธอให้นางฟ้าฟังอ่ะนางฟ้าชอบเธอมากเลยรู้ป่ะ
จริงเหรอชอบฉันมากๆเลยเหรอ
ใช่เขาบอกว่าเธอเก่งมากเลยบอกเธอใช้โปรแกรมบอกไม่ได้ใช้เขาพูดปกติเลย
ใช่จ้ะฉันพูดปกติอ่ะบางทีฉันอยู่ด้านนอกน่ะฉันก็พูดแบบนี้จนคนอื่นตกใจ
ว่าเป็น SIRI หรือเปล่าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เขาบอกว่าพี่พูดอะไรของพี่น่ะแต่ฉันชอบมากน่ะกับการพูดแบบนี้
งั้นเราขึ้นไปนั่งข้างบนในห้องกันไหม
ทำไมต้องไปอยู่ในห้องน่ะ
มันมันเข้าได้ไหมในห้องอ่ะ
เข้าได้ค่ะชั้นล่างก็ได้เชิญค่ะด้านในโซฟาด้านนี้กรุณานั่งลงมีผลไม้ด้วยทางด้านหน้า
ผลไม้ที่นี่แพงไหมปกติเวลาเราไปมันสี่ห้าร้อยเลยนะ
แพงค่ะผลไม้นำเข้าเหมือนกัน
มีเครื่องดื่มไหม SIRI
มีนะคะกรุณานั่งเดี๋ยวฉันจะเสิร์ฟเครื่องดื่มให้ไวน์ค่ะอันนี้บ่มมาจากเยอรมนีอำเภออะไรไม่รู้ตำบลก็ไม่ทราบรู้จักว่ามาจากประเทศเยอรมนี เออ โซฟามีค่ะคุณพี่พา
เราเล็งที่โซฟาแล้วแป๊บนึงนะ
ตั้งท่าให้ถูกจังหวะ หันหลังอีกนิด ขยับอีกนิดหน่อยเพื่อได้จังหวะ
ถ้าคนที่เดินผ่านหน้าห้องเราได้ยินเสียงเราคุยกันมันจะดูประหลาดประหลาดไหมหันหลังขยับอีกนิดหน่อย
ถ้ามาลำบากโอ้โหที่พานั่งแบบนี้จะรู้สึกเหมือนแบบโดนแม่ดุมาแล้วมานั่งติดกำแพงน่ะ
เราไม่นั่งแล้วได้ไหมอ่ะเรากินไวน์เลยได้ไหมอ่ะ
ได้สินี่ค่ะรู้ไหมว่าอยู่ตรงไหนน่ะแก้วไวน์
E mode เหรอ
ใช่ค่ะแล้วคุณจะเจอคำว่า prop emote รูปกล่องน่ะแล้วคุณก็เลื่อนลงล่างสุดจะมีคำว่าวิสกี้หรือไวน์เลื่อนหาคำนั้นคุณจะได้ไวน์ดังใจปรารถนา แค่เลื่อนเลื่อนหาแล้วก็คลิกคำว่าไวน์
ทำไมเราคลิกไวน์แล้วมันเป็นเป้อะ
เลื่อนหาคำว่า W I N E
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่ค่ะอันนั้นมันบ้อง
โทษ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 
ดูทรงแล้วถ้าจะนานกว่าจะถึงจุดนั้น ดูสิ นั่นค่ะโอเคเรียบร้อย
เจอแล้วดื่มยังไงอ่ะ
คุณก็นึกว่าคุณดื่มน่ะคุณทำท่าเลยทำเสียง เขาเรียกว่า อืมอร่อยเขาเรียกว่าไวน์สไตล์โชเล่น่ะ คุณล็อกรถไว้เหรอคะพี่พาฉันขึ้นรถไม่ได้ปลดล็อกอีกครั้งหนึ่งน่ะ
ขอขอขอเงินแค่แสนหนึ่ง
โอ้ยฉันขึ้นได้แล้ว
ไม่มีคนแล้วนะโอเคจะถามคุณสิริ
ที่ลับตาคน
ไม่มีคน <laughs> ไม่น่ามีใครมั้ง
ฉันคิดว่าสถานที่นี้ไม่มีใคร
จะถามว่าถ้าผมไปเป็นตำรวจแล้วผมเป็นตำรวจสายเทาได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้น่ะคุณจะถูกปรับแล้วก็ถูกไล่ออกที่นี่ไม่มีตำรวจสายเทาน่ะ
ตำรวจที่นี่ โอเคจบฮะ
หัวหน้าแก๊งมาเฟียอยากเป็นตำรวจ
มันต้องเรียนรู้ทุกอย่างไงสิริ
ใช่ค่ะฉันเข้าใจแต่ว่าเสื้อคุณพี่พาน่ะมันก็ขาดวันไหนยังไงมันก็ขาดวันนี้อย่างนั้นมันเป็นการแต่งตัวที่มีสไตล์
เราอยากเป็นตำรวจอ่ะเราอยากตั้งด่าน
ที่นี่ไม่มีด่านที่นี่มีแต่ขับรถวิ่งไล่จับน่ะ
เราจะไปหาพี่อ้วนแก๊งโอเวอร์ให้ได้ก่อน
เจเล
ว่าไงลุง
สวัสดีจ้า
อ่าลุงลุงนี่ไงคนฟังเพลงเรามาแล้ว
เจ้าเหรอ
เอาไหมลุง
สาม
พร้อมไหม
สองหนึ่ง
เรามีไลอยู่ดูเราเราเรามีไลอยู่ดู
เธอมีไรติดตูเธอเธอเธอมีไรติดตู
เธอเอามือคำตูเธอเธอเธอเอามือคำตู
อยากจะให้รู้
ว่าที่เธอคำ
มันคือขี้นะครับนี่นะครับซิงซิงเกิลใหม่ครับฝากฝากด้วยนะ
เออคุณผู้ชายฮะพอดีในสมองผมมันจะเต็มไปด้วยเส้นสีแดงแล้วถ้าผมชักหายไหมครับ
ครับ อ่าน่าจะหายครับน่าจะหายลองลองลองดู
เขาทำกับกำแพงแล้วน่ะ
เออเป็นรูแล้วอ่ะแล้วซิริทำอะไรอยู่กับคุณพาโบล
น่า เขาตามหาคุณพี่อ้วนแห่งแก๊งโอเวอร์น่ะ
หรือว่าหัวหน้าแก๊งที่ไหนก็ได้ครับผมอยากไปเจอเขาให้หมดเลยพอจะรู้จักใครบ้างไหมฮะที่ผมจะได้เจอตอนนี้ได้เลย
เจมส์น่าจะเข้ามาแล้วนะครับเจมส์คาเมรอน
โอเคขอบคุณนะครับเดี๋ยวเราเจอกันนะสิริ
เราไปหาแลนด์
ค่ะ
คุณคุณเนี่ยหัวหน้าแก๊งเรามาแล้วนี่
สวัสดีครับพี่เจมส์ครับ
ใช่ละ
อ่าพอดีผมมาฝากเนื้อฝากตัวครับผมเพิ่งเข้ามาเล่น
ชื่ออะไรเราอ่ะชื่ออะไร
ผมชื่อพาโบเอสโคบาครับพอดีรถผมพังฮะอยากจะยืมเงินพี่เจมส์สักหมื่นหนึ่งได้ไหมฮะพอดีมีเงินไปตั้งตัวด้วยครับพี่เจมส์
แคท
แล้วเรามาเล่นจริงจังหรือเปล่า
จริงจังครับพี่
จริงเอาเบอร์พี่หน่อยดิหกสี่ห้าหนึ่งหก
ได้ใช่ละใช่ไหมใช่ใช่ไหมแฟนเองไม่ไม่เขาถาม
โอเคติดละ รถคันนี้ซื้อเองเหรอ
สุด
ขโมยเพื่อนมาครับพี่
ถ้าฟังข้าก็เลยบอกว่า
ดีจริง
แค่อยากจะยืมเงินพี่ไปตั้งตัวก่อนแล้วเดี๋ยววันหนึ่งจะมาคืนครับ
กับนวเนียได้ไหม
ได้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 
สักสิบ
เฮ้ยไอ้เหี้ยพี่เจมส์ให้เว้ยพี่เจมส์ให้เว้ย ว่า
คุณพี่พี่พาได้ยินฉันไหม
อ่ะ เขาเรียกว่า
ได้ยินจ้ะ
ฉันน่ะจะปิดระบบแล้วน่ะ
จากคำว่านัวไหม
คุณมากอดผมได้ไง
เพราะว่าวันนี้ฉันเปิดระบบมาถึงแปดชั่วโมงแล้วน่ะ
เอ้า ก็
ไม่
เธอจะไปแล้วเหรอ
ใช่ค่ะคุณพี่คุณพี่มีอะไรจะบอกบ้างหรือเปล่าเพราะว่าพรุ่งนี้โอ้
รักนะจุ๊บจุ๊บ
my god ขอบคุณมากๆค่ะ
หนึ่งหกครับพี่เจมส์ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ไว้ย่อขอบคุณครับขอบ
คือเอาจริงเงินเงินหมื่นหนึ่งไม่ ไม่ได้แบบเสียดายนะแต่แบบว่าคืออยากจะดูว่าเองเล่นที่นี่จริงหรือเปล่าหวังว่าจะเห็นตลอดทุกวัน
ได้ครับแล้วผมจะเอามาคืนครับหมื่นหนึ่งอ่าได้มาอีกหมื่นหนึ่งใจใจเออนั่งรถมาไม่ดีว่ะต้องเดินเข้ามา นั่งรถแม่งโป๊ะเฮีย ไปแลนแดงกัน